โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซน์ทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Ghostwire Tokyo นะท่านผู้ชมนะเออเป็นนักปราบผีในโตเกียวนะครับท่านผู้ชมโคตรึงโคตรึงอันนี้ก็เป็นเกมอ่าออกมาปี สองพันยี่สิบสอง นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาก็แบบว่าอ่าเปิดให้เล่นนะครับในส่วนของ Xbox Game Pass นะท่านผู้ชมนะใครที่เช่า Xbox Xbox Game Pass อยู่ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแบบแนวผีๆสางๆนะคนดูนะโคตรึง
First, you need to focus energy.
อ้าวให้เราสู้แล้วล่ะคนดู
Let it out in a burst.
skill อ๋อโอเค
Good. Now just keep it up.
skill สักหน่อยนี่นี่ตึงๆ
Remember to block to soften any hits you take.
กดอะไรกด
Hey, not bad.
อ๋อกด คลิกกลางคือบล็อก
Now to mop up the rest of them.
นี่ดินี่ดิเป็นไงล่ะแตกแตก <laughs> เฮ้ยแม่งตึงอยู่นะคนดูไปดิเรา
That power.
This power นี่คือ พลังอะไรเนี่ย
You would have been dead without me against those things.
เออมันมีคนมาสิงเราอยู่นะครับ
Hey kid, didn't you have something you needed to do?
กด shift วิ่งโอเค
Right. I've got to get to my sister.
ฉันอยากจะกลับไปหาน้องสาวของฉันจริงๆ กด M เพื่อดู map โอเคโอ้นี่คือ map นะฮะท่านผู้ชมนะว้าวนี่คือ map แสดงว่าเราต้องไปด้านหลังสินะวนไปด้านหลังใช่ ไหมโซนนี้
So you get in that wreck on the way to meet your sister?
โอเคไป
Forgive me if I don't want to have a chat with a guy who tried to possess me.
โอ้ภาพสวยเลยนี่ผมเปิด Ray Tracing ด้วยนะคนดู
What are you anyway?
บน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
You first,
Ti นะครับ
then I'll fill you in. Still,
ไปตามทางฮะ
this town's in rough shape. Never thought it'd get this bad.
เอาว่ะเอาว่ะโอ้ภาพแม่งสวยโคตรสวยอะสวยจัดจัดสวยโคตรโคตรยิบสปินเนี่ยกดมันอยู่นะครับโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมนะ
In here.
ที่นี่แหละ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
คลิปก่อนเลยไม่ดูครับคัดส่ง cutscene คิวโอเคอ๋อเป็นการทำลายม่าน
Good.
นะ
Looks like you can absorb power.
ที่ขวาแม่งนึกถึงเกมไอ้ตัวนั้นเลยว่าไอ้เกมอะไรนะไอ้ฮาร์ดอะไรเนี่ยของรัสเซียนะคนดูเออ
So, is your sister a patient here?
Yeah.
Talk about bad timing.
Her room was on the fourth floor.
อะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นการทำลายโอเคเราจะไปฝั่งนี้กันนะครับ โอตรึงโอตรึง ออกมาเจออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันกำลังดูดวิญญาณใครเลยวะน่ะ ไอตัวดำๆนี่เป็นยมทูตหรือเปล่าวะคนดู โอ้มันกำลังช่วยกันทำอะไรเลย มา
Hold on. Looks like those things still haven't noticed us yet.
Control stealth ไปเหรอ
Stay low and try to sneak up behind them.
โอเคมันให้ stealth ไปนะครับ มึง stealth ผีนี่นะกูงงเลย นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะอ๋อ takedown takedown
Good work. The important thing is not to let fear overtake you.
ดีมาก
Yeah.
Seems like you're starting to get the hang of my power.
โอเคต่อไปทำอะไร อ๋อเลเวลสองเป็นการ up level นะท่านผู้ชมนะ นี่โอ้โหมีการ up level ด้วยโคตรตรึง มาเตรียมปราบผีแล้วนะคนน้องๆ skill base shift หรอหรือกดอะไรกดอะไรในการ up skill อ๋อ enter ใช่ไหม อ่าโอเค นี่การใช้ up skill ต่างๆนะครับ บางอันมันยังเรียนไม่ได้นะมันต้องเรียนตรงนี้ไปก่อน โอเค point หมดแล้ว M คืออะไรวะ M อ๋อดูดู โอเค
Places like this tend to be crawling with those things.
What are they?
We call them visitors.
แหมมีเล่นไล่ คาถาจักกะดา
Keep your eyes open till we get out of here.
ไปไปไป
All right, let's try
อ้าวมาแล้วว่า
this time.
กด charge attack นี่นี่คาถานารูโตะหรือเปล่าใส่ก่อนได้ปูด
Rip its core out.
ที่ขวาอ๋อเป็นการผนึกนะครับท่านผู้ชมนะ กดค้างนี่ว่าเป็นการผนึกแกร็บคอ
Work.
โอ้ทำลายวิญญาณไปเลย ว่ะ
You can think of those things as something for their hearts.
ตัวตรึง
Just yank them out.
โอ้โหคนแม่งเหลือแต่เสื้อผ้าว่ะ ตรงไหนต่อ รู้รู้สึกว่าทั้งเมืองจะถูกดูดคนจะถูกดูดไปนะคนดูนะ
Watch it. That crystallized evil.
กูชาร์จพลังก่อนเลย มาไอผีบ้า มึงไปไหนล่ะ ชาร์จพลังชาร์จพลัง ชาร์จพลัง เอาดิเอาดิ เล็งที่หัวเพื่อบรรเทา นี่ดิ นี่นะครับคลิกขวานะ <laughs> ดูดพลังวิญญาณมาแตก สวยเลยครับพี่สวยเลยครับพี่โคโคตรตรึงโคตรก๊อตอันนี้คืออะไรคลิกขวาโอเก็บอ๋อเก็บของได้
Inside?
Just some food.
เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีผีมาอีกว่ะ
Picky at a time like this.
Use whatever you find.
skill สักหน่อยนี่
Point.
ซีโฮคืออะไรอ๋อการกินอันนี้นะท่านผู้ชมนะโห กินอาหารกินอาหารโอเคไม่มีปัญหาครับ คิวเหรอ เมื่อกี้มันบอกอะไรเราลืมซีโฮ นี่นี่เป็นไงล่ะดึงครับ แกปโฮ ดึงวิญญาณเข้ามามันมันผีมันเยอะจังเลยวะ skill สักหน่อย ลากครับ ปราบผีตึงตรึงปราบผีตึงตรึง ผมว่ามันน่าจะมีของอะไรอยู่แถวนี้แน่นอนเลยนะเราต้องพยายามหาแต่เมาส์มันไวเกินไปว่ะคนดูแม่งเมาส์โคตรไวเลย ชาร์จพลัง skill สักหน่อย นี่เป็นไงล่ะน้องหนู ล้มล้มคนล้มคนล้มต้องข้าม ดูดไม่ใช่คนนะนี่นะผี เรียบร้อยครับเก็บของชิวๆอีกแล้วไปขึ้นไปด้านบนหัวหน้า
Got a bad feeling.
เอา that bad feeling
What is that?
บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยนะ เฮ้ย keep guard up อ๋อโอเคยกการ์ดไว้เหรอ In the open up ผมว่าแม่งมันต้องมี jump scare แน่เลยนะเกมอย่างเงี้ยมันต้องมี jump scare บ้างยกการ์ดไปรอเลยเด็กกรู ไปไปไปเปิดประตูยังไง เดี๋ยวถ้าเรากดการกดเมาส์กลางนะคุณดูนะ เอาว่ะ
What is going on?
เชด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
It's dicey here.
เตเชฟ กดวางการ์ดไว้ก่อน
Mari?
มันมีเรื่องมันมันมีแบบว่าภาพขึ้นมาตลอดเลยนะคุณดูนะแถวนี้ skill หน่อยดิ นี่ดิ แมรี่
Calm down!
ใจเย็นๆ
Trust your eyes in here.
นายเชื่อฉันสิ เอาว่ะ เหมือนเราจะมาหาน้องเรานะนี่คนดู เราพยายามขี่มอเตอร์ไซค์มาหาน้องเรา แต่หน้าแหว่งไปแล้ว เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่อยากดูเนื้อเรื่องครับอยากบูตอนนี้เนี่ยโปรด
Whoa, backing out on our deal?
ว้า ว
I didn't say that either.
If you say so.
ไปลงลิฟต์ใช่ไหม
Still, cozy in here now.
อ้าว
Do you have any idea where that asshole took my sister?
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องเดินแล้วเหรอ
Well, for his plan to work,
Get room Maria
we need to hold this giant ritual.
มีปัญหา
So,
พี่
if we just find out where that...
Slow down. He'd kill you in a heartbeat right now. We can't rush this.
นี่อะไร
There's
ลูกอ๋อเป็นการดู โน้ตนะท่านผู้ชมนะ
someplace else we're gonna go first.
กด M นะครับอ๋อนี่แมปขึ้นมาแล้วฝั่งนี้โอเค เฮ้ยงี้มันก็เล่นง่ายอยู่ จูเมงจูเมงมีรุย อ่าคลิกขวา talk ชั้นหนึ่งครับไป let's go ไปเลยพี่ อย่าบอกนะได้กระทืบกันอยู่ในอยู่ในลิฟต์นี่ ตรึงเลยนะเนี่ยบอกเลย มาว่า โคตรึงโคตรึง
All right. Where to next?
To the exit.
I mean after that.
You'll find out soon enough.
ไปไปไป โอ้ยอยู่ด้านหน้ามีของอะไรนี่ skill สักหน่อยเก็บพลังเสริมคนดู คลิกขวาครับ เฮ้เฮ้ boy Start mission complete City of Shadow ด่านต่อไปเลยดิ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
โกตรึง chapter สองฮะ ไม่ดูเนื้อเรื่อง
Gone.
ลุย
Our first stop is Yunozawa.
ต้องการบู๊อย่างเดียวนะครับเราไม่ดูเรื่องอะไรแล้วนะครับคุณดูนะ
Oh, still here.
คนอย่างบิ๊กครุกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเนื้อเรื่องหรอก
Stay away from that stuff.
เน้นบวก ไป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 ต้องไปตามทางนะครับ ไอ้พวกเงาพวกนี้ไปไม่ได้นะทางที่มีเงาอ่ะ
What's that?
Let's check it out.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Look who's here.
ดูตรงนั้นสิ
They're not. Take them out.
แม่งประตูประตูมิติเกิดขึ้นมาแล้ว อ้าว นี่ดิ ล่วงไปหนึ่ง นี่ดิครับอ้าว แหลมนะเราอะฮะ เดินเดินเดินอย่างไวเดินอย่างไว ผลักเลยครับ ดูดพลังก่อนครับคนดู แตกแล้วหนึ่ง แสดงว่าเราดูดพลังมาเป็นเลือดได้นี่อย่างงี้ สวย แดม จับครับ เรียบร้อยครับอืม
All that's left.
เอาว่าเอาว่าพี่โกแม่งตรึงเปรียเลยอะ อีกขวาครับตรงนี้ มันคืออะไรอ่ะคนดู อ๋อทำการผนึกนะครับ ว้าวโคตรตรึงอันนี้มันเป็นศาลเจ้าตรงนี้แสดงว่ามันเป็นประตูเปิดให้พวกแบบภูตผีปีศาจเข้ามานะอันนี้เราปิดมันละ เว้ยได้รับของว่ะ มีอะไรข้างใน อ่ะ
So we can still cleanse the gates.
หน้า
Hey, take a look inside the shrine.
Pick up โอเค
Katashiro.
อ๋อ
We can use those.
We can do stone มาแล้วครับคุณดูนะเราปิดผนึกตรงนี้แล้วไปโซนไหนฝั่งไหน อ้าวไม่ใช่ ถูกแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เราเปิดเอ่อฟังก์ชัน อาร์ ที เอ็กซ์ นะคุณดูนะ อืม skill สักหน่อย คลิก pick up โอเค เก็บของมาแล้วโว้อะไรอ่ะ
We're done here. Let's move on.
เก็บไปทำไมกระดาษนี่ skill สักหน่อย เฮ้ยหมาทำไมหมามันยังอยู่ได้อ่ะ เรกิเนีย over here ทางนี้ อ๋อมันเห่าอะไรไม่รู้ครับเห่าวิญญาณ อ๋อมันมีคนมาผนึกวิญญาณแต่พวกนี้น่าจะเป็นตัวชั่วแน่นอนเลยว่ะ
Things have already done enough to this city.
ต้องหยุดพวกมัน อ้าวก็ได้ดิอย่างงั้นน่ะ เปิดก่อนได้บรูด นี่เป็นไงล่ะ ชาร์จพลังก่อนเลย อือ ดูดพลังครับ กระแนบคอ ทำยังไงนี่ถึงมันจะลงมานี่ อ๋อทำลายเหรอโอเค
The fog must have turned them into spirits. Let's see if we can't help out.
อืม วิญญาณถูกดูดขึ้นไปหมดตรงนั้นน่ะ
Why don't you get out one of those Katashiro?
โอเคเราช่วยเขาลงมานะฮะคุณดูนะ อ๋ออันนี้ที่อ้าว
They got sucked in.
นี่กูช่วยหรือกู
Looks like it worked.
<laughs> ปลดปล่อยอ๋อปลด ปล่อยปลดปล่อยโอ
Okay, now for step two.
เคปลดปล่อย
See if you can find a phone booth around here.
มันคือวิธีมันคือการปลดปล่อยนะครับออก จาก
Do they still have those?
ทุกความทุกข์นะฮะคุณดูนะ
Let's go find one, kid.
เดี๋ยวคิดมากนะเด็กน้อย เอ๊ะมันต้องไปโซนไหนล่ะ เวทไม่เห็นบอกเลยอ๋อต้องมาช่วยปลดปล่อยทุกๆที่หน่อย โอเค
What's that?
นี่มันอะไรเนี่ย
For now, keep moving.
ไม่สนใจหน้าเดินไปเถอะ มึงอีกแล้วเหรอฮะไอ้พวกวิญญาณชั่ว skill เลยดูด นี่แน่ โอ้วมีของอะไรให้เก็บหรือเปล่าเนี่ยในเนี้ย
Is that a cat?
นั่นคืออะไรอ่ะนั่น cat แมวเหรอเนี่ย
Definitely it's a yokai. Must have come up.
ใช่แล้ว นั่นคือแมว เฮ้ยกดคุยกับแมวได้เหรอ แล้วคนญี่ปุ่นก็มีความเชื่ออะไรวะทำไมแมวมันถึงเป็นอย่างนี้
Looks like they sell Katashiro.
ไม่รู้เรื่องไหม
The more we got, the More efficient we can be.
คิวอ๋อเป็นการซื้อของโอเคอ๋อร้านซื้อของไอ้เหี้ย
They've got angels.
แมวขายของอะไรพวกนี้นะอาหารอาหาร
Wonder what we could use this for.
หมาด้วยโอ
I always find myself buying stuff like this.
เคเฮ้ยมีอะไรเต็มเลยอันนี้ดังงงดังงูเออ เปิดมาเก็ตว่ะ ไป ไปต่อฮะเมื่อกี้นี่ร้านค้าแล้วแต่เราไม่มีเงินนะครับ
Used to love these.
Hey,
นี่อะไร อ่ะ
there's no time to fool around.
อ๋อไปจุดจุดหมุนกาชาเหรอ หนึ่งคนดูไปดูดิ หมุนทำไมก่อนหมูเงินไม่มีโอเค <laughs> ไม่มีเงินเลยว่ะเฮ้ย มันต้องใช้เงินเหรอตายไปแล้วเนี่ย ฮะ
What is up with this fog?
Get away from it! Quick!
อ๋อ โอเคตรงนี้มันเป็นโซนที่เราเข้าไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ อ๋อเลือดเราลดเหรอวะเราเข้าไปไม่ได้โอเคโอเค หากูจะตาย กดอะไรกินยาถามก่อนอย่างแรก ลืมแล้วคนดู วันนี้เราไปตรงไหนฝั่งนี้เหรอ เราเข้าไปไม่ได้
Gotta get out!
ไม่ได้ว่ะคนดูมุมนี้ผมดูแมปก่อนดิ มันให้ไปไหนอะ อ๋อไปโซนนี้เหรอ โอเคไปต่อเมื่อกี้นี้เราเดินมาจะเดินมาทำไมดู โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Ghostwire Tokyo นะท่านผู้ชมนะเออก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะบนในส่วนของ Xbox Game Pass นะตอนนี้เขาเปิดให้ทดลองเล่นแล้วนะไม่ใช่ทดลองเนี่ยเปิดให้เล่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะลองไปโหลดกันดูนะครับเกมนี้นะครับสนุกนะท่านผู้ชมนะเออก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal Watch สอง Roblox เอ็ด Razer ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไว เติมยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง สามแสน คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะตัวถูกกว่าปกติแน่นอน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเออแล้วก็มีเกมอื่นนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเกม
Okay, now what?
อ่า เอ็ด
Pick up the receiver.
Razer นะท่านผู้ชมนะก็เติมถูกกว่าปกติแน่นอน
I'll
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไปเติมกันได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ได้รับโบนัสเสริมพิเศษด้วยนะครับลิงก์เติมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวก่อน bye จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดาเด้อหนุ่มเด้อ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว